ปาเจ ราจริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา
เด็กชายเกษมนันตาลิศลืมตาดูโลกเมื่อวันอังคารที่ สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ปีมะเสงศก เป็นบุตรของพ่อทองและแม่เป่งนันตาลิศ มีพี่น้องร่วมสายเลือดทั้งหมด เจ็ด คนด้วยกัน ประกอบด้วยชาย หก คน และหญิงอีกหนึ่งคน
ต่อให้ฉันเกิดเป็น
ประวัติการศึกษา
กวี
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่
ก็แต่งเพลงรัก
เริ่มเข้าศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสอง
ไม่ได
ที่โรงเรียนบ้านศรีชุม
้ ถ้าหาก
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด
หัวใจ
ศึกษาต่อในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สามถึงสี่ ที่โรงเรียนบ้านสันช้างหิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ศึกษาต่อในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าถึงหก ที่โรงเรียนดอกคำใต้
ที่
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง บวชเรียนเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา ซึ่งเทียบได้กับการศึกษาในระดับชั้นประถมตอนปลายในขณะนั้น โดยสอบได้ระดับนักธรรมชั้นโท พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม เข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ณ โรงเรียนพินิจประสาท พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า เข้าศึกษาในระดับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษา ณ วิทยาลัยครูลำปาง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จบประกาศนียบัตรประโยคครูพิเศษมัธยม พม โดยการศึกษาด้วยตนเอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จบการศึกษาครุศาสตร์บัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา วิทยาลัยครูเชียงราย
ให้เธอที่เดินทางมาไกล
ประวัติการรับราชการ
เพื่อมา
เริ่มรับราชการครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช
คน อย่าง
สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โดยดำรงตำแหน่งครูหนึ่ง ณ โรงเรียนบ้านแม่ต่ำกลาง อำเภอเทิง
อาจให้เธอได้น้อย
จังหวัดเชียงราย ต่อมาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ได้เลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูสอง ประจำอยู่โรงเรียนบ้านแม่เป่า อำเภอพญาเม็งราย จังหวัดเชียงราย จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จึงได้ย้ายกลับมาสู่จังหวัดพะเยาบ้านเกิดเป็นครั้งแรก โดยมารับตำแหน่งเป็นอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านศรีเมืองชุม อำเภอจุน จังหวัดพะเยา และปฏิบัติหน้าที่เรื่อยมา จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ จึงได้ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ ณ โรงเรียนบ้านทุ่งกาชัย อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้เลื่อนวิทยาฐานะ เป็นอาจารย์ชำนาญการระดับสอง ณ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สี่หก อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา จวบจนถึงปัจจุบัน ชีวิตครอบครัวได้สมรสกับนางเม็ดแก้วใจบุญ และได้มีลูกสาวเป็นโซ่ทองคล้องใจจำนวนสองคน อันได้แก่ นางสาวสุภาพันธ์นันตาลิศ จบการศึกษาจากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีพะเยา ปัจจุบันทำงานตำแหน่งพยาบาลเทคนิคชำนาญงาน ซี หก โรงพยาบาลพะเยา สอง นางสาวจุฑามาศนันตาลิศ จบการศึกษาสาขาบริหารธุรกิจอังกฤษธุรกิจ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ปัจจุบันประกอบอาชีพธุรกิจหอพัก ความภาคภูมิใจในชีวิตการรับราชการ หนึ่ง ได้รับการเลือกตั้งเป็นคณะกรรมการการประถมศึกษาระดับอำเภอ หนึ่งสมัย สอง ได้รับการเลือกตั้งเป็นกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูพะเยาจำกัด สอง สมัย สาม ได้รับการคัดเลือกเป็นวิทยากรไทยอาสาป้องกันชาติดีเด่น กองทัพภาคที่สาม สี่ เป็นวิทยากรลูกเสือชาวบ้าน อำเภอดอกคำใต้ ห้า เป็นศาสนพิธีกรระดับจังหวัด และความภาคภูมิใจล่าสุด คือการได้เกิดมาเป็นครูไทย และได้มอบผลงานชิ้นสุดท้ายในการจัดทำสื่อประวัติศาสตร์ท้องถิ่น เส้นทางพญาจากอดีตจนถึงปัจจุบัน มอบให้กับลูกหลานของชาวดอกคำใต้ในอนาคต ด้วยความเป็นคนที่ทุ่มเทในอาชีพของตน หากเพื่อลูกศิษย์ของตนแล้ว ครูเกษมก็พร้อมจะทำโดยไม่ย่อท้อหรือปริปากบ่น เพียงหวังแค่ว่าเหล่าลูกศิษย์อันเป็นที่รักจะเติบโตเป็นคนดี และมีอนาคตที่สดใสรออยู่ในภายภาคหน้า ตลอด สามสิบเอ็ด ปีในการเฝ้าสอนศิษย์ ไม้เรียวบวกกับคำพร่ำสอน ได้ทำให้ศิษย์จบออกมาเป็นคนดีตลอดมาทุกรุ่น สิ่งที่หวังมากที่สุดในการพร่ำสอนสั่งตลอดชีวิตการเป็นครู คือการได้เห็นศิษย์ที่จบมามีหน้าที่การงานที่ดี และจดจำเรื่องราวของครูคนนี้ไว้ตลอดไป แม้ใบไม้อาจโรยราจากต้น ร่วงหล่นสู่ผืนดินเพื่อแตกยอดใบใหม่ แม้การเดินทางไกลจะต้องหยุดลงตรงเส้นขอบฟ้า หรือแม้วันเวลาที่ยาวไกลจะต้องหยุดลงในไม่กี่นาทีข้างหน้า แต่ความดีและความเพียรที่สั่งสมมาตลอด สามสิบเอ็ด ปี จะเป็นเครื่องพิสูจน์คุณค่าของคุณครูเกษมที่เหล่าครูรุ่นหลังควรจะต้องยึดถือเป็นแบบอย่างและนำไปเป็นแนวทางปฏิบัติ เพื่อให้ได้ชื่อว่าเป็นครูที่ดีเหมือนดังที่ครูเกษมเป็น และเพื่อสืบทอดปณิธานของความเป็นครูที่ตั้งไว้ของครูเกษมนันตาลิศครูพันแท้แห่งดอกคำใต้จังหวัดพะเยา เกียรติยศมีมาเพราะหน้าที่ อำนาจมีเพราะตำแหน่งเขาแต่งตั้ง หมดตำแหน่งอำนาจหายไม่จีรัง จงเสริมสร้างความดีเป็นสีตน
ดอกไม้ แห้งดอกไม้ แห้ง บันทึกคำว่ารักไว้ทุกคำ